เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมา ที่ชุมชนคลองลัดมะยม ได้มีพิธีเปิดตัวโครงการ Start up Digital Economy ผ่านโครงการ TYC ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพิธีลงนามความร่วมมือ ระหว่าง ทีโอที มหาวิทยาลัยมหิดล และชุมชนคลองลัดมะยม นายรังสรรค์จันทร์นฤกุล รองกรรมการผู้จัดการใหญ่
กิจกรรมการมีส่วนร่วมในสังคมและชุม
สายงานการตลาดและเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นประธานเปิดโครงการ Start up Digital Economy
ได้รู้จักและทราบความเป็นมาของผู้บริหารมหาวิทยาลัยก็มาอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับชีวิต
พร้อมเปิดการอบรมหลักสูตรในโครงการที
จากมูลนิธิคน
วายซี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีผู้บริหาร
ประเทศเกาหลีใต้ปี
ทีโอ ที ร่วมงาน
สองพันห้า ชุมชนสีเขียวจากสมา
จากนั้นได้มีพิธีลงนามความร่วมมือโครงการสนับสนุนกลุ่ม
การตลาดการศึกษาแรกก็จะให้สองบาทสามบาทก็ตามใจ
ที วาย ซี เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชน
การทีโอทียังคลับภายใต้แนวคิด ไทยตลอดไปนะครับต้องขอขอบคุณจริงครับขอบคุณ
ระหว่างทีโอที โดยนายเรืองศักดิ์ชินโรจน์
ก็คือ
ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
ทางมหาวิทยาลัยมหิดลทางโรงเรียนโพธิสารพิทยากร
สำนักขายและบริการลูกค้านครหลวงที่สาม
และ ทีโอทีเป็นหน่วยงานหลักทางด้านองค์กรธุรกิจโทรคมนาคม
มหาวิทยาลัยมหิดลโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จักริด สุทธากร
และยังมีองค์กรภาคประชาชนก็คือชาวชุมชนคลองลัดมะยมนะคะ
คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์โรงเรียนโพธิสารพิยากรและชุมชนลัดมะยม
ที่เราได้ร่วมมือร่วมใจกัน เป็นการให้คำมั่นสัญญานะคะและก็เป็นภาพที่น่ายินดีนะคะ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อร่วมผลักดันพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน
ในการลงนาม ความร่วมมือในโครงการทีโอ
และเอื้อให้เกิดการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ
ทียังคลับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
และการสื่อสารในทุกกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคม
กิจกรรม Start up Digital Economy ผ่านโครงการ ที โอ ที ยังคลับประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ค่ะ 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 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการใหญ่นายรังสรรค์จันทร์นฤกุลขึ้นถ่ายภาพเป็นเกียรติให้กับพิธีเปิดกิจกรรมในวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ ช่างภาพจะได้เก็บภาพแห่งความสำคัญและเป็นภาพ
ผมอาจารย์มารณะศึกษาก็ร่วมด้วยทุกคนคงจะช่วย แรงว่าทุกท่านมานี้ล้วนมีความรู้จะได้ช่วยน้องหนู แรงนักเรียนตั้งใจ จะใช้ ไอ ซี ที มุ่งหวังผลดี
โครงการ Start up Digital Economy เป็นการจัดกิจกรรมโครงการ TYC
ค่ะในครั้งนี้นะคะ
เด็กไทยมีดีใช้ไอทีเพื่อชุมชนเพิ่มอีกจำนวนสิบเอ็ดแห่ง
ซึ่งเยาวชนที่มาในครั้งนี้รวมทั้งชาวชุมชนคนมัธยมก็จะมีการอบรมการใช้ความรู้
จากเดิมที่มีชุมชนเข้าร่วมแล้วสิบสี่แห่ง
ไอ ซี ที นะคะซึ่งจะจัดขึ้นที่โรงเรียน
ซึ่งเป็นกิจกรรมด้านซีเอสอาร์ เพื่อส่งเสริมและพัฒนาความรู้ด้าน ไอ ซี ที ให้กับเยาวชน นำไปพัฒนาศักยภาพของชุมชน โดยใช้ ไอ ซี ที ขับเคลื่อน สร้างเศรษฐกิจเพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ผ่าน อีคอมเมิร์ซ อันจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัลและเป็นการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวของประเทศ
การตกแต่งภาพต่างๆนะคะ อันนี้เป็นนโยบายนะคะของท่านนะคะบอกว่าสิ่งที่รัฐบาล